นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่ช่อง YouTube เช่นเคยนะครับ เช้านี้ก็จะได้นำเอามีด ขนาดควานช้างนะฮะเป็นมีดยุคกลางๆด้ามงาฝักไม้นะครับ ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่มากนะครับประมาณสิบแปดนิ้วเลยทีเดียวนะครับ พบเจอได้ยากนิดนึงนะมีดใหญ่ประมาณนี้นะครับสิบแปดนิ้วนี่เป็นมีดควานช้างตัวจริงนะครับ มีดเล่มนี้ที่ไปที่มาก็คือผมได้มาจากบ้านท่านคหบดีที่ตาคลีนะครับ ได้มามีดเล่มนี้ก็ยังไม่เคยทำให้ให้พี่น้องได้ชมหรอกนะฮะ แต่วันนี้ ตอนเช้าๆนะครับพอดีไม่ค่อยมีเวลามากก็เดี๋ยวจะเดินทางไป อีก ไปทำธุระนะครับก็เลยมาทำวิดีโอสั้นๆนะถือว่าเป็นการรีวิว มีดด้ามนี้ให้กับพี่น้องได้ชมนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องท่านใดอยากจะทำความรู้จักกับผมอยากจะพูดคุยกับผมนะครับหรืออยากจะให้ข้อมูลหรือแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการสะสมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ถ้าจดไม่ทันก็ไปดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับหน้าปกวิดีโอเนี้ยนะครับผมจะแปะเบอร์โทรแปะ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ไว้ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเข้า ประเด็นกับมีด ขนาดควานช้างด้ามใหญ่ๆนะครับด้ามใหญ่มากสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วถือว่าเป็นมีดใหญ่เลยทีเดียวมีดด้ามนี้ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับ ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่สร้างมีดไว้เยอะนะครับแล้วก็สร้างวัตถุมงคลอย่างอย่างเช่นประเภทงาแกะ เสื้อยันตะกรุด นะครับพวกตะกรุดพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยท่านก็สร้างแล้วก็แจก ชาวบ้านนะครับ แล้วก็แจกพวกตำรวจทหารในยุคสงครามโลกนะเยอะเลยทีเดียวนะครับ และก็เป็นผู้ที่สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมไว้เยอะนะไม่ใช่เซียนไม่ใช่อะไรเพราะท่านเสียไป ห้าสิบกว่าปีนะครับเสียไปตั้งแต่รุ่น ที่ ท่าพระจันทร์ยังยังไม่มีชื่อเสียงหรือท่าพระจันทร์ยังไม่มีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็เรียกว่า มีดเหล่านี้ได้ถูกเก็บสะสมมามาตั้งแต่ในยุคหลวงพ่อเดิมและท่านก็ อยู่กับหลวงพ่อเดิมมาตั้งแต่ในยุคต้นๆยุคต้นๆที่ สร้างวัตถุมงคลใหม่ๆจนมาถึงยุคปลายนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทุกยุค จะอยู่กับท่านเนี้ยนะครับ ทุกยุคเลยตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายของหลวงพ่อนะครับจะอยู่ที่นี่นะคำว่ายุคปลายนี้ก็คืออยู่ในยุคที่ช่วงที่หลวงพ่อเดิมท่านมีอายุชราภาพมากนะครับ ก่อนที่จะมรณภาพนั้นอันนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านคหบดีเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นยุคต้นๆเนี่ย ก็จะมีหลากหลายอย่างที่ผมเคยแชร์ให้ท่านได้ได้ได้ชมแล้วนะครับมีทั้งเครื่องใช้ไม้สอยมีทั้งที่เขารู้จักไม่รู้จักเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะและก็พระ บางรุ่นที่เซียนตีเก๊ๆนะฮะ ก็ อยู่ในบ้านนี้ด้วยนะครับเพราะเก็บมาตั้งแต่นู่นเลยทีเดียวนะครับ เก็บมาตั้งแต่นู่น บางทีนี่เราไม่รู้เราเราไม่รู้รูปแบบไปตีเก๊เนี่ยไม่ได้นะไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรไปตีเก๊เนี่ยนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเก็บเขาเก็บไว้นะครับเขาเก็บสะสมไว้เอามาดูมีดเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้เนี่ยเป็นมีดด้ามงาขนาดใหญ่เลยนะครับด้ามงาขนาดใหญ่แล้วก็ ฝักเนี่ยทำมาจากไม้พยุงนะครับ ฝักมาทำมาจากไม้พยุงแล้วก็ งาเนี่ยเป็นงาขนาด ขนาดใหญ่มากนะครับ เนี่ยงานี่เฉพาะงาอย่างเดียวนี่ก็แพงแล้วนะครับเฉพาะงาอย่างเดียวนี่แพงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราชมรายละเอียดนะครับ เนื่องจากว่ามีดมันขนาดใหญ่แล้วก็ กล้องเนี่ยนะครับ ถ่ายทำยากนะถ่ายทำยาก เมื่อเป็นมีดด้ามงาเนี่ยเราต้องพิจารณาให้เป็นงาแท้ก่อนนะครับ ให้เป็นงาแท้ก่อน งาเนี่ยจะมีถ้าเรามองลึกๆลงไปนะครับ มันจะสังเกตเห็น สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องานะครับบางคนก็มองมองยังไงท่านก็มองดูก็แล้วกันนะฮะ เนื้อในของงาเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเมื่อเราตัดขวางนะครับเมื่อเราตัดขวางเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับอยู่ฝังอยู่ในเนื้องาเลยนะครับ ยิบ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 อยู่ในเนื้องานะครับอย่างนี้เขาเรียกว่างาแท้ การแตกลายของงานี่นะครับการแตกลายของงาท่านก็ต้องดูนะครับว่า ท่านไปดูเรซินนะ เลเรซินนี่ก็โดนกันเยอะนะครับพวกเรซินกับงาเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเป็นด้ามงาด้ามงาบางทีเป็นเรซินนะครับ เป็นเรซินเป็นกระดูกเนี่ยเป็นเรซินเป็นกระดูกเป็นพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ แต่อย่างนี้เป็นงานะครับเนี่ย ความผุของงาท่านดูนะ มีดด้ามนี้มีอายุเยอะนะครับมีอายุเยอะแต่เนื่องจากว่าเป็นมีดที่อยู่ในบ้านท่านคหบดีเป็นมีดที่ไม่ได้ถูกใช้เป็นมีดถูกเก็บอย่างเดียวนะครับ สร้างมาก็เก็บ สร้างมาก็เก็บนะฮะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่ สภาพดีๆเนี่ยอยู่ที่บ้านนี้เยอะนะครับ สภาพช้ำๆก็มี สภาพช้ำๆก็มีอย่าง ช้ำมากๆนะมีฮะเพราะว่าท่านใช้นะครับอย่างนี้ท่านท่านโชว์นะฮะ ท่านโชว์อยู่ในห้องพระของท่าน เนี่ยงานะดูง่ายเลยนะครับงาอย่างนี้นะครับ เป็นมีดยุคกลางๆนะครับเป็นมีดยุคกลางวัสวัสดุเนี่ยที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นมีดด้ามนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับก็คือเป็นนาคเนี่ยเป็นเงินนะพวกนี้เป็นเงินหมดเลยนะครับ เป็นนาคเป็นเงินหมดนะครับ เนื่องจากว่า เงินเนี่ยเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงเพราะฉะนั้นจะบุบบี้ไปเยอะนะครับพวกหัวลูกศรป้องอ้อยเนี่ยถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยมันมันมันบี้ไปหมดแล้วนะครับเนี่ยมันบี้ไปหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ยนะบี้ไปหมด แต่ตรงนี้ก็ยังเห็นเป็นหัวลูกศรป้องอ้อยเป็น อ่าพวก เม็ดไข่ปลาอะไรพวกนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นแหม หนึ่งสองสามสี่ อ่าเจ็ดเก้านะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะเป็นแหมเจ็ดเก้า สภาพสวยนะครับ มีดด้ามนี้ถือว่าอยู่ในสภาพสวยแต่ พวกเงินพวกอะไรเนี้ยอ่อนมากนะครับ ไม้เป็นไม้พยุงนะ ไม้เป็นไม้พยุงเก่านะครับเก่าซีด นี่เห็นไหมครับ เก่าซีดแบบนี้ เนี่ย ใหญ่เลยนะครับ ความละเอียดของเงินความละเอียดความละเอียดของแหมเนี่ยเป็นจุดพิจารณาด้วยนะครับแม้กระทั่ง ความเป็นมืออาชีพในการทำฝักทำด้ามเนี่ยล้วนแต่เป็นจุดพิจารณาทั้งหมดนะครับ การทำฝักทำด้ามเนี่ย บางทีมีดเก๊เนี่ยเรามองแป๊บเดียวเรารู้เลยนะรู้ตั้งแต่แบบรูปรูปของฝักของด้ามแล้วนะครับถ้าเป็นมีดยุคกลางนะ แต่ว่าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยไม่มีรูปแบบนะครับไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะเพราะฉะนั้น มีดยุคกลางเนี่ยถ้าผิดรูปแบบเนี่ย ถ้าผิดรูปแบบนี้เราก็ พิจารณาหนักๆนะฮะ ต้องพิจารณาดีๆนะถ้ามีดยุคกลางเนี่ยเราต้องดูว่ามีดยุคกลางมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ มีดด้ามนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับ ดูดิ เนี่ยเป็นไม้พยุงนะครับเป็นไม้พยุงเก่าๆอย่างนี้นะครับ ความละเอียดความปราณีตของช่างแหมความละเอียดความปราณีตของช่างทำฝัก ช่างทำด้ามนะครับ เอ่อเนี่ยนะครับพวกเกรดวัสดุ ที่ใช้นะฮะจะต้องไม่ เอ่อ จะต้องไม่เขาเรียกว่า ว่ายังไงอ่ะจะต้องไม่หยาบอ่ะนะฮะพวกเกรดวัสดุนี่จะต้องเป็นเกรดสูงนะครับ อันนี้เป็นเงินเกรดสูงนะเป็นเงินเกรดสูงทั้งด้ามนะครับ ทั้งฝักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดู แล้วก็พยายามพิจารณาด้านในนี้ด้วยนะฮะด้านในเนี่ย พิจารณาความเก่าความแห้งของไม้พวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ดูโลหะเขาเก่า อย่างนี้นะครับ ไม้แห้งๆนะฮะ มีดด้ามนี้เป็นมีดขนาดใหญ่นะเป็นมีดเรียกว่าใบมีดนี่ กว้างใหญ่นะครับ เฉพาะใบมีดนี่ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งเกือบเกือบสิบสองนิ้วนะครับใบมีดเนี่ยเกือบเกือบสิบสองนิ้ว ใหญ่มากนะครับใหญ่ยาวมาก นี่คือลักษณะใบมีดนะครับ นี่นี่คือลักษณะใบมีด ขนาดใหญ่อย่างนี้นะฮะใหญ่ ใหญ่แล้วยาวนะครับ ใหญ่แล้วยาว งานี่สวยธรรมชาติมากนะครับเกรดวัสดุนี่ดีมาก ธรรมชาติที่ปรากฏอยู่บน โลหะเนี่ยนะครับ ทุกจุดนะครับ พิจารณาตรงกั่นมีด มีความแห้งเดิมๆมีความ เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบก็คือไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับออกจากที่เดิมนะฮะ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่ามีดเดิมๆนะครับ แล้วก็ ใบมีดมีความเก่านะฮะ มีความเก่าตามธรรมชาติแบบนี้นะฮะ นี่เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับยุคกลางช่างฉิมเลยนะครับสามร่องเลือดยุคกลางช่างฉิมนี่แบบนี้นะครับ สามร่องเลือดยุคกลางช่างฉิม มีความปราณีตละเอียดสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่ ดูร่องรอยพวกการต่อการอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะว่ามีดยุคกลางๆเนี่ยช่างฉิมมีฝีมือสูงมากแล้วนะครับไม่เหมือนมีดยุคต้นของช่างฉิมนะครับ เนี่ย เนี่ยสิวก็เนี่ยยังมีรอยเสี้ยนรอยอะไรอยู่นะครับ ถ้าเป็นมีดยุคปลายนี้ก็จะโอ้โหแทบไม่เห็นเลยนะครับความละเอียดของเครื่องมือความละเอียดของของฝีมือนะครับแต่นี่เป็นยุคกลางช่างฉิมนะครับ ก็ยังเห็นรอยเสี้ยนยังเห็นรอยสิวนะฮะ ชัดเจนอยู่นะครับแต่ก็ปราณีตมากแล้วนะครับปราณีตมากแล้วสำหรับมีดด้ามนี้ เอ่อผิวของโลหะแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่มีเสี้ยนมีอะไรตามกระดูกงูมีรอย เอ่อมีรอยเว้ารอยแหว่งของ อ่ากระดูกงูเห็นไหมครับ ร่องเลือดมีความเก่าคร่ำคร่าแบบนี้ก็คือเป็นการตอกมือแฮนด์เมดทั้งหมดนะครับ เนี่ยพยายามซูมให้เห็นธรรมชาติ พยายามซูมให้เห็นรอยของเครื่องมือนะครับ เพราะว่ามีดเนี่ยเราจะต้องพิจารณาจากการผลิตนะครับการผลิตว่าผลิตจากกรรมวิธีประเภทไหน อย่างนี้ก็คือผลิตจากกรรมวิธีของการตอกมือแฮนด์เมดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ สีของโลหะขาวซีดนวลนะครับ แล้วก็มีความเป็นสนิมขุม เป็นเม็ดทรายทรายแบบนี้นะครับก็คือความ หมดสภาพของผิวภายนอกแล้วก็มีริ้วของกบสายเหล็ก ผิวของมีด บางส่วนก็มีรอยกระเทาะออกเล็กๆน้อยๆแล้วนั่นแสดงว่าผิวของโลหะมีความแห้งมีดไม่ได้ถูกใช้ก็จริงนะครับแต่ว่าความแห้ง ความหมดสภาพของผิวเนี่ยมันมีปรากฏให้เราเห็นอยู่นะ นะครับ เนี่ยใบมีดขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ดูบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมีรอยเสี้ยนมีรอยอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ คือในร่องสิ่วเนี่ยจะไม่มีรอยวาวนะครับ รอยวาวแสงแวบแวบแวบวาววาวอะไรประเภทนี้ไม่มีนะครับเนื่องจากว่าความเก่าของโลหะเนี่ยจะ อาจจะทำให้แสงพวกนั้นหมดไปนะครับ ตอนตอกใหม่ๆจะมีแสงแวววาวนะ แบบนี้นะครับ สันมีดนี่ก็ค่อนข้างหนานะครับเนื่องจากว่ามีดเป็นมีดขนาดใหญ่นี่อย่างเงี้ยฮะเหล็กเก่าอย่างนี้นะครับ เหล็กเก่าความสมบูรณ์แบบของมีด ความปราณีตของฝีมือช่าง ฝีมือสมัครเล่นนี่ตอกไม่ได้แบบนี้นะครับ ตอกไม่ได้แบบนี้ นี่คือฝีมือช่างฉิมนะครับ แล้วก็ที่ไปที่มาของมีดเล่มนี้ชัดเจนด้วยนะครับที่ไปที่มาเขาชัดเจน เกรดวัสดุทุกชิ้น วัสดุเกรดสูงทุกชิ้นแม้กระทั่งงานะครับงาท่อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับมีดไม่ค่อยได้ถูกใช้ถูกเก็บอย่างเดียวแต่ว่า โอ้โห มีเสน่ห์มีดอย่างเงี้ยมีมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์เลยมีดอย่างนี้นะครับ นะครับ เฉพาะด้ามอย่างเดียวเนี่ยเฉพาะด้ามอย่างเดียวนี่ก็หกนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามอย่างเดียวนี่หกนิ้วครึ่งแล้วนะครับเฉพาะด้ามเนี่ยนะ งาท่อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับดูดิ นี่งาท่อนใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ความ แตก ความผุในร่องแตก ความผุของงานะครับความผุของงาในร่องแตกท่านจะเห็นเลยว่า เออเขา นี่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 เห็นไหมครับ ดูรอยผุของงานะนี่ดูรอยผุของงา ตามร่องแตกเนี่ยนะครับตามร่องแตกเนี่ยก็จะมีรอยผุรอยอะไรรอยหมดสภาพของงาเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คืองาเก่าจริงๆงาเหี่ยว เหี่ยวผุแบบนี้นะฮะเหี่ยวผุ นี่เห็นไหมครับเหี่ยวผุ นี่นะครับโซไม่เห็นความเก่าของงานะ ถึงมีดไม่ได้ถูกใช้งาไม่ค่อยได้ถูกใช้ก็จริงนะครับแต่เขาจะแสดงความฉ่ำนะครับความผุ ความแห้งตามธรรมชาติของงาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยรอยผุของงาอย่างนี้นะครับ เนี่ยงาเก่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีดเล่มนี้มีอายุเฉียดเก้าสิบปีนะครับประมาณแปดสิบกว่าปีเกือบเกือบเก้าสิบปีแหละนะครับ เป็นมีดยุคกลางช่างฉิมนะครับยุคกลางช่างฉิม นี่ไหมครับดูง่ายสบายตาเกรดโลหะ อ่าเนี้ยเป็นนาคนะครับเป็นนาคเป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินนะฮะ อ่าเส้นลวดเส้นอะไรพวกนี้เก่าคำคร่าสมกับความเป็นเงินเก่าเลยนะครับ นี่ นี่ เก่าลึกนะครับเก่าลึกพวกสนิมขุมพวกอะไรพวกนี้ปรากฏอยู่นะครับ มีดควานช้างนะครับยุคกลางนะครับสิบแปดนิ้ว มีดควานช้างยุคกลางสิบแปดนิ้วใหญ่ๆเบิ่มๆนะครับ <laughs> ใหญ่ๆเบิ่มๆนี่ อย่างนี้ ท่านท่านทำเก็บรักษาไว้ในห้องพระนะครับไว้ในห้องพระ นี่ มาดู ตรง โลหะที่เป็นฝักมั่งนะครับ ดูไม้ดูความเก่าของไม้เขาจะ ดูความแห้งความเก่าของไม้เนี่ยเขาจะเข้ากับงาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยความแห้งความเก่าของไม้ความเก่าของโลหะเงินเนี่ยความแห้งของไม้เห็นไหมครับนี่ความแห้งของไม้ นี่ ดูความแห้งของไม้นะครับ นี่ ดูความเนียบของโลหะ เส้นแหมนะครับ ดูนะครับ นี่ ไม้พยุงนะครับอันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็สั้นๆประมาณยี่สิบนาทีนะเอามารีวิวให้กับพี่น้องได้ชม ความงดงามของมีดยุคกลางนะครับ ซึ่งตามปกติผมก็จะเอามีด ยุคต้นด้ามไม้ฝักไม้มั่งด้ามงาฝักไม้มั่งนะครับเป็นมีดยุคต้นๆนะครับ แต่เนี้ยเป็นมีดยุคกลางนะเป็นมีดยุคกลางที่ เขามีความงดงาม นะมีความงดงาม อยู่ในตัวเองสูงเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยมีดเล่มนี้นะครับ ขนาดใหญ่นะประมาณสิบแปดนิ้วนะครับประมาณสิบแปดนิ้วใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ถ่ายไม่หมดนะฮะถ่ายไม่หมด ประมาณนี้นะครับพี่น้องอ่าท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมวิดีโอผมครั้งแรกนี่ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการสะสมเรียนรู้เนี่ยนะครับพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่แท้ดูง่ายสบายตานะครับ มีที่ไปที่มาชัดเจนด้วยนะครับที่ไปที่มาชัดเจน นะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับพี่น้องท่านเก่าๆก็กดไลค์กดแชร์ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์และก็ร่วมกันอนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เผยแพร่เกียรติคุณของครูบาอาจารย์ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รับรู้ จะได้ไม่ลืม ครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านผลิตวัตถุมงคลเอาไว้ให้รักษาตัวเป็นมงคลกับ ครอบครัวของบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับแล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้ากันแล้วกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง